สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็ค SBC ใหม่ล่าสุด MAX 91 Base Icon Upgrade ในเกม FC 26 โหมด Ultimate Team กันครับ เป็น SBC ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะ ไอดีนึงทำได้ 3 ครั้งนะครับ จะใช้ทั้งหมด 4 squad นะ จะมี squad 85 บวก Inform 86 ธรรมดา 86 ธรรมดาอีก 1 อัน แล้วก็ 87 1 อันนะครับ ถ้าซื้อการ์ดทำทั้งหมดนะครับ SBC นี้จะอยู่ที่ประมาณ 235,000 Coin นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดใน ID หลักของผม 1 ซองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนจะไปเปิดกันเดี๋ยวพาไปดูด้วยนะว่ามีตัวอะไรบ้างที่เราได้ลุ้นกันในซองแพ็คนี้ พอมันเป็นเรตติ้ง MAX 91 แบบนี้มันก็ add ตัวตึงๆ ดีๆ มาอีกเพียบเลยนะครับเพื่อนๆ น่ารักน่าลุ้นมากๆสำหรับแพ็คไอคอนนี้เพื่อนๆคนไหนยังไม่ลองเปิดเนี่ยอย่าลืมลองไปเปิดกันดูนะ หรือจะรอดูผลประกอบการจากคลิปนี้ของผมก่อนก็ได้ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะถ้าใครจะเปิดแพ็คนี้ให้ได้ตัวดีตัวแจ่มที่อยากได้กันเลยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคลิปวันนี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม FC 26 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุดพิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่อง bigjewfifa แถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูนักเตะที่ดีที่สุดที่มีโอกาสได้จากซองแพ็คนี้กันเลยครับ ผมจะเรียงตามลำดับราคานะครับแพงที่สุดก็จะเป็นรุดกุลิตสัตว์90 ใบนี้ครับรองลงมาก็จะเป็นซิโก้ซลาตันอิบราฮิโมวิชสัตว์91 อูเซบิโอ 91 เทอรี่องรี 91 และอเล็กซ์มอร์แกน 91 นะครับ แถวบน 6 ตัว God เนี่ย ใครก็ได้ แล้วก็รองลงมานะครับ แถวที่ 2 ก็จะมีอย่างแกเรตเบล นี่ก็ยังโหดมากๆครับ แจซินโยลิเลียนตูราม ซามูเอล เอโต โรเบโต คาร์ลอส โลธามาติอุส พาทิกเวล่านี่ก็โอเคมากๆ ลิโอเฟอร์ดินานด์ ตอตติ คาร์ลอส โรเบโต เคนนี่ ดักลิส มาคอส คาฟู มาแล้วนะครับ มาเซโล กาก้า คิเอลินี ซาวา จอร์จเบส อิมิโต บูตาเกนโย ลิเบอรี่ สตอยคอบ เดซายี อีเค คาซิยา โอลิเวอร์ คาน และก็ฟาบิโอ คานาวาโร ในหน้าแรกเนี่ยยังไม่มีตัวไหนต่ำกว่า 400,000 เลยเพื่อนๆ ค่าทำแค่ 200,000 กว่าๆถ้าออกตัวในหน้าแรกนี่คือประสบความสำเร็จทั้งหมด ถ้าแจ็คพอตแตกเนี่ยก็ต้องเป็นตัวแถวบนเลยนะครับ ถ้าเกิน 1 ล้านนะผมว่าถ้าแจ็คพอตแตกก็เกิน 1 ล้านก็แจ็คพอตแตกแล้วเนี่ยตั้งแต่ลิโอเฟอร์ดินานด์ขึ้นไปตรงเนี้ยได้หมดเลยใครก็ได้ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับเพื่อนๆอย่างตัวถัดไปในหน้าที่2เนี่ยก็จะมีอีกเนี่ยคันโตนาเดลเปโลลงบลองพวกนี้ถ้าได้มาก็ยังเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะช่วงเวลานี้ที่เพิ่งเดือนธันวาเท่านั้นเองนะครับทุกคนแต่ว่าตัวเกลือๆก็มีอีกเพียบนะเนี่ยเรตติ้ง 86% ตัวราคาไม่ถึงแสนก็มีแต่เราจะไม่อยากดูมันมากเดี๋ยวภาพมันจะติดตานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะตัวที่อยากได้ก็ขอเป็นตัวในหน้าแรกแล้วกันนะครับคลิปก่อนผมเปิดไปได้ คานาวาโรมานะตอนที่เป็น Max 89 นะครับพอเป็น Max 91แบบนี้มีตัวตึงมาอีกเพียบเลยนักเตะที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับก็แน่นอนครับอันดับ 1 The King Thierry Henry อันดับ 2 Alex Morgan อยากได้มากๆเพราะว่าผมชอบเล่นการ์ดเจมอร์แกนมากๆนะครับอันดับ 2 ขอเป็นเจมอร์แกนส่วนอันดับ 3 ถ้าเลือกได้นะผมขอเป็นสลาตันอิบราฮิโมวิชผมอยากลองเล่นเหมือนกันในภาคนี้โอ้โหขอยืดไปไหมเนี่ยงั้นเอาอันดับ 4 อันดับ 5 ไปด้วยแล้วกันอันดับ 4 ผมอยากได้วิเอล่า <laughs> แน่นอน แล้วก็อันดับ 5 ผมขอเป็นกาก้าก็ได้กาก้าเกียเลนี่อะไรเงี้ยไม่ขอโลภมากถ้า 2 ตัวนี้มาผมก็เฮแล้วจริงๆกาก้าเกียเลนี่นะ EA นะหวังว่าจะได้ยินนะครับ โอเคทีนี้กลับไปในเกมกันเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มทำกันเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูไว้นะว่าผมส่งนักเตะไปประมาณไหนบ้างนะครับ squad แรก 87 rate squad นะครับผมก็จะส่งนักเตะออกไปหน้าตาประมาณนี้นะมี rate ตั้งแต่ 84 จนถึง 89 ไปเลยนะครับส่งไปเลยทำทุกซองก็จะได้แพ็คกลับมาด้วยนะเป็นแพ็คแบบขายได้นะครับก็มาลุ้นกันเลยครับทุกคนคิดว่าการ์ดน่าจะพอแหละแต่ต้องเสียเงินบ้างนะครับหรือไม่งั้นก็ต้อง all in ไปเลย <laughs> ลองดูลองดูลองดูไม่เป็นไรไม่เป็นไรพร้อมอยู่แล้วพร้อมที่จะเสี่ยงอยู่แล้วเพื่อนๆ squad ที่ 2 ผมก็จะส่งนักเตะออกไปหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆส่งไปเลยครับ let's go เอาจริงนักเตะผมหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> ที่เหลือต้องซื้อแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ ผมทำอะไรลงไปเนี่ย squad ที่ 3 นะครับก็ส่งไปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ86 rate squad จัดไปเหลืออันเดียวแล้ว let's go แล้วก็ squad สุดท้ายผมก็จะส่งนักเตะออกไปหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆส่งไปเลยแล้วมารับซองแพ็คไปเปิดกันเลยครับขอให้มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกขอให้มันเป็นแพ็คที่เปลี่ยนทีมผมไปตลอดกาลเถอะนะ EA สักครั้งหนึ่งนะถ้าให้ตัวดีผมมาเนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ไปเปิดกันอีกเยอะแน่นอนช่วยให้ดีผมทีนะ EA ผมขอแหละ <laughs> ตื่นเต้นไม่กล้าเปิดเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมจะหารูปมาปิดแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะเลื่อนเปิดหากันนะว่าเราได้ตัวอะไรนะครับเพื่อความตื่นเต้นเล่นๆได้มาแล้วครับเพื่อนๆรูปที่จะมาปิดก่อนที่เราเดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนหาอย่างนี้ดูนะว่าเราได้การ์ดเป็นอะไร playstyle ทองเป็นอะไรเรตติ้งเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ช่วยอวยพรให้ผมด้วยนะ3 2 1 Let's Henry Morgan please เราจะกดข้ามมันไปเลยนะเพื่อนๆ กดข้ามไปเลยเฮ้ยผมจะกดข้ามทำไมวะเชื่อผมลืมไปว่าผมต้องปล่อยให้มันเดิน <laughs> ไม่ อย่างนี้ลุ้นเหนื่อยกว่าเดิมอีกโอ้โหกะว่าจะลูดค่อยๆหาดูรองเท้าดูนี่ซะหน่อย โอเคเราจะเริ่มจากทางขวาแล้วกันนะครับว่ามันเป็น stat เท่าไหร่เฮ้ยไม่ได้เราทางซ้ายดิอุ๊ย เอ้ยเหมือนผมเห็นแล้วไม่ เหมือนผมเห็นแล้ว โอ้โหโทนี่โคส จะดีใจดีไหมเนี่ยกำลังนั่งคิดอยู่ <laughs> ผมว่าไม่ค่อยโหดนะ เพราะวิ่งแค่ 71 เองอะค่อนข้างช้าเลยนะครับ มีส่งทะลุช่องเงิน long ball ทอง intercept first touch pace proven whip pass แล้วก็ dead ball นะครับ ตัวเท่าไหร่เอ่ยโทนี่โคสการ์ดไอคอนใหม่ประจำภาคนี้ซะด้วย ใบละประมาณ 300,000นะครับเพื่อนๆ ใครใช้อยู่เป็นยังไง มาบอกกันหน่อยนะเพื่อนๆ ผมว่ามันอาจจะช้าไปนิดนึง แต่ก็ไม่แน่อาจจะโหดก็ได้ ก็ต้องปลอบใจตัวเองไปก่อน มีตำแหน่ง CM Deep Lying Playmaker ถ้าเอาสำหรับช่วงนี้ผมว่ามันก็น่าจะยังพอได้เลย <laughs> มั้งนะ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ เพื่อนๆ คิดว่าไงเป็น W small W หรือ small L ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย และอย่าลืมลองไปเปิดกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวที่อยากได้กันนะ ขอโทษด้วยครับที่ผมเอารูปมาปิดแล้วผมเลื่อนไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ผมเลื่อนวืบไปนิดนึงมันก็เลยเห็นเป็นโทนี่โคสไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาแก้มือกันจริงๆ มันต้องปล่อยให้มันเดินออกมาเลย แล้วเราค่อยๆลูดขึ้นผมมาเผลอไปกดข้ามมาต้องขอโทษด้วยจริงๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FC 26 โหมด Ultimate Team หรือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าเดี๋ยวเขาจะแถม coin เพิ่มอีกด้วยนะเพื่อนๆคนไหนเข้าไปซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ